นำสิ่งที่โยมรู้ โยมเห็นอยู่ปัจจุบัน ได้มีความเข้าใจว่าชีวิตเราเนี่ย มันมีสุขน้อยมีทุกข์มาก สังเกตได้ว่าเราเกิดมา กว่าจะเดิน กว่าจะหัดพูด กว่าจะพ่อแม่จะหัดกิน หาอุปกรณ์ร่างกายให้เรา มีความสุขชั่วเป็นหนุ่มเป็นสาวทำมาหากิน แต่แก่นะอยู่นานนาน เหตุนั้น เราจะต้องมีความนึกถึงพระพุทธเจ้าว่า บุคคลผู้ที่เป็นเลิศที่สุดในโลกหรือมีทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมองเห็นว่า ความสุข มันมีน้อยแต่ความทุกข์มันมีมาก ยกตัวอย่างว่าเรากินอาหารนะอร่อยสองสามคำแรกแต่ทุกข์ไปก็นาน หรือเราจะไปไหนก็ต้องเตรียมน้ำมันเตรียมรถ พอไปเที่ยวหน่อยเดี๋ยวเบื่อต้องกลับอีกแล้ว หรือการทำไร่ทำนา มีอาชีพต่างๆกว่าจะได้อยู่อาชีพนั้น ก็ชั่วคราวส่วนหนึ่ง แต่ความเป็นทุกข์กว่าเราจะเรียนจบกว่าจะได้ทำงานมีความยากลำบาก เหตุนั้นเราก็จะต้องรักษาชีวิตของเราให้ดี พระพุทธเจ้าตรัสว่ามนาโปโหติคันติโก แปลว่าความอดทนเป็นที่รักเป็นที่ชอบใจของคนอื่น คนไหนที่มีความอดทนมาก กั้นวาจาหรือการกระทำที่เบียดเบียนตนเองเบียดเบียนคนอื่นได้ หรือก้าวล่วงคนอื่นได้ คนนั้นก็จะเป็นที่รักที่ชอบใจของคนอื่น แต่บุคคลไหนใครว่าเขานินทาหรือพูดไม่ได้มีความระมัดระวัง การกระทำที่ไม่ระมัดระวัง คนนั้นก็จะมีความทุกข์ไม่เป็นที่ชอบใจพอใจของคนอื่น เหตุนั้น พระเจ้าจึงบอกว่าความอดทนเนี่ยนำมาซึ่งประโยชน์สุข เหตุนั้นต้องรู้จัก ใช้ความอดทนใช้สติสัมปชัญญะให้มาก เราก็จะเป็นที่รักของบุคคลและเทวดาทั้งหลาย